สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan อันสวัสดีเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทุกบ้านเลยค่ะ สบายดีกันทุกคนบ่จ้า มาค่ะ คลิปนี้ก็ คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ คลิปคือเก่าก็คืออะไรคลิปนี้ค่ะ คลิปคือเก่าของเอ้ย Tutaphafan คลิปพามากินกาแฟค่ะ คลิปมาพามากินกาแฟตอนเช้าๆค่ะ ตอนเช้าๆแต่ว่ามันเป็นอากาศหนาวอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ แต่ว่ามีแดดออก แดดก็เพิ่งมาออกเลยค่ะ เมื่อกี้นี้ก็เป็นอากาศ อากาศครึ้มๆเมื่อกี้นี้ก็สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็เป็นอากาศอันโรแมนติกค่ะ สลึมสลัวนะคะ ก็เลยแดดก็เลยมาออกหน่อยนึง เอ้ยเพิ่นยังบ่ได้ออกไปข้างนอก เอ้ยยังบ่ได้ออกไปนำสวน เอ้ยก็เลยมาอันมื้อนี้พากินอันนั่งกินตอนเช้าๆอยู่นำเนื้อเหือนเนาะจ้ะเนาะมาเทกาแฟแล้วบ่ค่ะบ่ต้องเว้ากันหลายเนาะเบิ่งเฮอแสงแดดเพิ่นนั้นส่องมืดเด้อค่ะเนาะนั่นถ้าหน้าอันไปบังมันมาบ่เว้าเยอะค่ะ เทกาแฟค่ะเทกาแฟควันตุ๊ดๆโอ้ยหอมขนาดเลยจ้ะโอ้ยมีแหงเนาะค่ะเนาะมาวันนี้เอ้ย Tutaphafan มาหูบกาแฟจ้าโอ้ยจะแม่นหอมค่ะ มาเด้อมาหูบกาแฟนำเอ้ยเด้อโอ้ยจะแม่นมีแหงค่ะมีแหงมีแหงฮ้อนๆอยู่นะคะอุ่นๆฮ้อนๆควนนั้นตุ๊ดๆนี่ค่ะ พามาเบิ่งควันกาแฟเนาะค่ะเนาะบ่มีอันยังบ่คิดบ่ออกว่าน่ะคุยเรื่องแต่นอมื้อนี้อะเบิ่งควันกาแฟไปก่อนเนาะค่ะเนาะควันตุ๊ดๆอยู่นี่นอนหลับนอนหลับดีอยู่บ่จ้าเพื่อนๆก็ได้นอนหลับฝันดีกันทุกคนอยู่บ่กาแฟก็กินมื้อเหลอก็แซ่บมื้อหั้นเนาะเนาะแม่นบ่กินเทื่อเหลอก็แซ่บเทื่อนั้นค่ะเพราะว่าเฮาอันของชอบเนาะค่ะเนาะคนชอบบ่คือกันเด้แม่นบ่ชอบต่างกันลางคนก็ดื่มบ่ได้ค่ะกาแฟว่ามันขมแม่นบ่ว่ามันขมว่ามันใหญ่เนาะค่ะเนาะบ้านนอกเราเนาะว่ามันใหญ่มันขมอันกินบ่ได้แม่นบ่ลางคนก็ลางคนก็อันดื่มแต่น้ำชาค่ะหรือว่ากินแต่น้ำชาหรือว่ากินแต่น้ำกาแฟถ้าน่ะกินก็ต้องทั้งใส่นมทั้งใส่อันน้ำตาลเนาะค่ะน้ำตาลเทียมน้ำตาลนั้นธรรมดาว่างั้นเถอะเนาะนมเยอะๆลางคนมันก็ใส่ทั้งนมสดทั้งนมมันนมผงเนาะค่ะเนาะหรือว่าครีมเนาะเนาะครีมก็แล้วแต่ความชอบใจค่ะการกินกาแฟก็มีหลายแบบเลยจ้ะหลายประเทศเอ่ยมาว่าหลายประเทศหมู่เอ้ยนี่ก็เอ้ยก็มีหมู่หมู่ต่างชาติอยู่อันก็บ่เยอะหรอกค่ะก็หลายคนอยู่ว่าหั่นเถอะปะแต่บ่ฮอดสิบนะคะเนาะประมาณ หกเจ็ด คนนี้อันได้อยู่ที่นับเห็นนี่แต่ว่าแต่ละประเทศก็กินกาแฟบ่คือกันเนี่ยค่ะเอ้ยมาสังเกตเอ้ยก็ไปอันเยี่ยมเพิ่นอยู่บางเทื่อหรือเพิ่นก็พาไปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะอันไปหาเพิ่นมาก็ส่งกาแฟเขากันหลังประเทศก็ต้มต้มทั้งขี้กาแฟเนี่ยค่ะบางเทื่อประเทศไปหานี่ก็ส่งน้ำร้อนๆต้มน้ำร้อนๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาผงกาแฟลงนะคะหลังประเทศนะคะเอาผงกาแฟลงแล้วก็เอาอันเทน้ำร้อนนี่ลงใส่แก้วเนาะค่ะเนาะแก้วเผื่อแก้วมันแล้วก็เอาฝาปิดไว้สักประมาณถึงอัน สองถึงสาม นาทีเพิ่นก็เปิดค่ะเพิ่นก็เปิดเสิร์ฟมันก็มีที่ว่าลอยลอยลอยอันขี้ลอยลอยขี้กาแฟลอยลอยมันก็ก็เอาช้อนเนาะค่ะเนาะอันตักออกตักออกแล้วก็บ่คนเด้อค่ะเพราะว่ามันกาแฟมันสิจมลงเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็เป็นการอันกินกาแฟอีกวิธีหนึ่ง อันนี้ที่เอื้อยไปสัมผัสมาเนาะค่ะเนาะ ก็แต่ว่าถ้าคนบ่เคยชินก็เพราะมันมีขี้เนาะค่ะเนาะ ขี้กาแฟมัน มันฟูแด่ มัน มันลอยแด่ มันจมแด่ซี้ค่ะ มันก็ดื่มก็ ถ้าเราบ่ชินก็บ่ค่อยสะดวกเนาะ แต่ถ้าคนที่เพิ่นชินเพิ่นก็บ่เป็นเตอค่ะ ก็อันนั้นก็เป็นอีกการชงกาแฟอีกวิธีหนึ่งที่เอื้อยไปสัมผัสมา วันนี้ถ้าไปหาอีกคนอัน คนทางอันเนี่ยค่ะ ที่เพิ่นอัน ถ้าหมู่เอื้อยเพิ่นเป็นคนอันตุรกี อันโมร็อกกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มี นี่ถ้าไปส่งก็ส่งอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็ต้มกาแฟเสิร์ฟโถใหญ่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นกินนั้น เพิ่นดื่มเพิ่นกินพวกกาแฟน้ำชาเยอะเนาะค่ะ คนนั้นแถวนี้ เพิ่นก็ต้ม ต้มเสิร์ฟอันกาใหญ่เด้อค่ะ ที่เอื้อยไปเห็น ที่หมู่เอื้อยทำให้กินน่ะ ต้มเสิร์ฟอันกาน้ำร้อนใหญ่เนี่ยค่ะ ต้มใส่แล้วก็เอามีอันเครื่องกาแฟนี่ก็มีอันเอาพริกไทยเสิร์ฟก็มีค่ะ พริกไทยหรือว่ากะเนวเนาะค่ะเนาะ พริกไทยกะเนว เกลือ น้ำตาลค่ะ มันต้มใส่ แล้วก็มีเครื่องเทศ แต่ที่ ที่ว่าเพิ่นชอบนี่เพิ่นก็เอาใส่เด้อค่ะลางคน แล้วก็ใส่หม้อแล้วก็ต้ม ต้มก็จนมันร้อนเนาะค่ะ แล้วก็ยกลง โป่งลงแล้วก็ไปเทเสิร์ฟอัน เทเสิร์ฟค่ะ เป็นกาอัน มันสิมีถ้วยกาแฟหลายๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าไปหมู่หลายคนก็ ก็เสิร์ฟก็รินเสิร์ฟก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ปรุงรสว่าเนาะ จากนั้นมันก็มีน้ำตาล มีอัน อันน้ำตาล มีนม มีแต่สันมีครีมเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่น ที่ว่าคนถ้าเพื่อนฝูงอยากใช้ว่าเนาะไป มีอันน้ำผึ้งค่ะเพิ่นใส่ อันนั้นก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง ก็คือการไปปรุงรสเนาะค่ะเนาะ ปรุงรสกาแฟเอ่ยว่า แต่ว่าเพิ่นก็อันแซ่บค่ะ แซ่บ เอ้ยก็ไปชิมอยู่ ก็เอ้ยก็เออ แต่ว่าเอ้ย เอ้ยยังบ่ได้เคยต้มแบบมันจักเทื่อเด้อค่ะเด้อ เอ้ยยังใส่ให้ฟัง ที่ว่าไปเห็นหมู่เพิ่นเฮ็ดให้กิน แต่ว่ามันต้องเฮา เฮากินแบบอัน มันเป็นกลุ่มใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันไปกันหลายคน แต่ก็เอ้ยก็สังเกตอยู่ค่ะ เพิ่นก็เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่ง มาเบิ่งดูตุ๊กตา เพราะว่าโตชอบกินกาแฟเพิ่นว่า มาเบิ่งวิธีเฮาทำ เพิ่นก็เอาผงกาแฟเอาน้ำใส่เนาะค่ะ ต้มคือเฮา คือเอ้ยบอกก็ใส่เครื่องเทศ อันนี่ค่ะชิ้นอันกะเหนียวเพิ่นสิตัดเป็นท่อนนี่ก็บ่ได้เสิร์ฟเยอะนะคะ ถ้าเสิร์ฟเยอะมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีใส่อันพริกไทยค่ะ เออ เอ้ยก็ว่าเออแปลกดี แต่ว่ามากินมันแซ่บเด้อจ้ะ แซ่บ ขนาดเอ้ย แต่ว่าเอ้ยบ่ได้ไปผสมอย่างอื่นค่ะ เวลาเอ้ยกินกาแฟเอ้ยสิกินแบบอัน แบบดำเพียวๆซี้ค่ะ เป็นแบบอัน ถ้ากาแฟดำก็กาแฟดำไปเลยซี้ค่ะ แต่ว่าเหิงๆก็จะมีการกินแบบใส่ครีมเนาะค่ะเนาะ ที่เอ้ยทำลงอันนำคลิปก็มีค่ะ ที่เอ้ยทำเอง ใส่ครีม แต่ว่าเอ้ยก็ตีครีมเองเด้อค่ะ ใส่ส่วนมากสิตีอันครีมนี่สิเอามาเอามาตีเองตีครีมเองมันก็มีที่ว่าครีมที่เพิ่นว่าซื้อสำเร็จรูปเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นทางนี้สราครม สราครมนี่ก็คือการอันบีบออกมาแล้วมันสิเป็นอันครีมที่เพิ่นตีแล้วมันสิยืดออกมาเลยนั่น ใส่น้ำพวกอันช็อกโกแลตซื่อเนาะค่ะเนาะที่ว่าเด็กน้อยอันเพิ่นไปสั่งแล้วเพิ่นเทให้ซื่อหลายๆฉีดลงแล้วมันสิเป็นฟูๆขึ้นเป็นสีขาวๆ แต่ส่วนมากเอยบ่ค่อยซื้อค่ะเพราะว่าเอยเอยเอามาตีเอา เอยมาตีเอาเลยก็ใส่น้ำตาลนิดนึงที่เอยตีแล้วก็มันมีเครื่องตีอยู่เนาะค่ะเนาะแป๊บเดียวก็ เอาใส่ในอันโถตีเฮาแล้วก็แป๊บเดียวมันก็แล้วสิ แต่ว่าถ้าซื้อก็เพิ่นทำมาแล้วก็มันก็สู้สะดวกอีกแบบค่ะแต่ก็แล้วแต่ความชอบใจของคนเนาะค่ะเนาะ อืม พี่แดดก็เหี้ยแล้วค่ะเบิ่งเริ่มนะเป็นอากาศสีเทาๆแล้วจ้าเป็นอากาศโรแมนติกอีกแล้ว ก็อันอันนี้ก็เว้าเรื่องการกินกาแฟอันเหือนหมู่ค่ะ เพิ่นก็ต้มที่ไปเอ่ยไปเห็นมันก็ต้มใส่หม้อใหญ่ๆเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็ มีการเสิร์ฟจัดเสิร์ฟแบบเป็นโถโถใหญ่ๆนะคะโถอันมีแก้วเรียงแล้วก็มีถาดเนาะก็ถาดเนาะค่ะเนาะคือกระโตกเข้าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มันก็เอาแก้วแก้วเรียงเรียงเรียงที่เราเห็นบ่อยๆคือส่วนมากเราสิเห็นเป็นน้ำชาเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเทซื่อแต่กาแฟก็คล้ายๆกันค่ะเพิ่นก็เทอันใส่อย่างหมู่ห้าหกคนมากินมันก็ตั้งถ้วยใส่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เว้าแบบว่าอันไปหาหมู่เนาะค่ะเนาะหาเพื่อนอันไปหาหมู่ในอันชีวิตต่างแดนเนาะจ้ะเนาะมันก็มีหลายหลายหลายอย่าง เพราะว่าหมู่ก็มาแต่หลายทวีปว่างั้นเถอะปะ ทั้งแอฟริกาทั้งอันลาตินเนาะค่ะเนาะทั้งอัน ก็เลยอเมริกานี่เคยมีอยู่คนหนึ่งค่ะตั้งแต่สมัยเอื้อยเรียนหนังสือ แต่ว่าบ่ได้ติดต่อกันแล้วอันนั้นก็เป็นอีกแบบสไตล์หนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้เว้าเรื่องหมู่ในการกินกาแฟ อัน เพิ่นก็กินคือเฮาแถวอเมริกาก็คือใส่ครีมใส่อันน้ำตาลใส่นมก็หรือว่ากินกาแฟดำเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็แล้วแต่แต่ว่าอันที่เอื้อยเว้านี่หมู่เอื้อยที่คนอันมอรกานนี่ค่ะเนาะ อันแถวอันมอรกานตุรกีนี่เพิ่นสิต้มแบบนี้ค่ะแต่ว่ามันก็มีกินคือเฮาที่เฮากินนี่ก็มีค่ะแต่ว่าที่เอื้อยไปหานี่ หมู่ที่เอื้อยไปหานี่เพิ่นต้มให้เบิ่งเอื้อยเลยไปเบิ่งนำเพิ่นค่ะ ก็มีใส่อัน เครื่องเทศเนาะค่ะเนาะใส่เครื่องเทศแต่ว่ามันก็ถึงกับบ่ถึงกับเคี่ยวเยอะเด้อค่ะถ้าว่าอันต้มแล้วกาแฟมันเดือดเนาะค่ะเนาะกาแฟมันเดือดปุ๊ดๆเพิ่นก็ เพิ่นก็ปิดแก๊สปิดไฟลงค่ะปิดไฟลงแล้วเพิ่นก็ ลางคนเพิ่นก็กรองเพิ่นเห็นเพิ่นใส่ให้ฟังลางคนเพิ่นก็กรองเสื้อหม้อกาแฟ บ่ให้มันขี้มันลงซี้ค่ะ ลางคนเพิ่นก็บ่กรองก็ถ้าว่าหม้ออัน หม้อที่เราต้มมันสวยงามเนาะค่ะเนาะมันดูดีมันสะอาดสะอ้านเพิ่นก็ยกไปทางกาแล้วมันก็เทลงอันค่อยๆเทมันก็ลางคนมันก็เอาอัน ที่กรองเสื้อลางคนก็บ่ใส่เพิ่นว่าก็แล้วแต่เพิ่นว่า แต่เอื้อยไปเห็นแล้วก็ โอ้มันกินหลายอย่างมันดื่มหลายอย่างเนาะค่ะคนเราเนาะแต่ก็แซ่บค่ะแซ่บไปอีกแบบ แซ่บในที่นี้ก็คือมันหอมเครื่องเทศเอ้ยว่าหั่น เอ้ยยังมานั่งคิดว่าเออถ้าแบบนี้ก็ บ้านเฮามันร้อนเนาะค่ะเนาะแฮ่งคิดผู้เดียวเอ้ยเด้อจ้ะเด้อเอ้ยแฮ่งใส่ให้ฟัง บ้านเฮามันร้อนถ้าไปเอ็ดทำกาแฟกาแฟเย็นเนาะค่ะเนาะ กาแฟเย็นไปต้มแบบนี้ก็ เราใส่เครื่องเทศนี่มันก็สิน่าอันแซ่บเด้อว่าหั่น พวกเอ้ยยังบ่เคยเห็นว่าแถวบ้านเฮาส่วนมากก็โอเลี้ยงกาแฟเย็นชาเย็นเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นธรรมดาเทกาแฟผงอัน ที่เฮาไปซื้อตามอันตามรถเนาะค่ะเนาะถ้าว่าไปซื้อตามรถอัน ตามรถเข็นหรือว่าตามอันนั้นเพิ่นสิส่งกาแฟอันนี่ค่ะ กาแฟผงคนๆๆๆๆแล้วก็เทใส่อัน ใส่ในถุงที่ว่าเฮาอัน ใส่น้ำแข็งเนาะค่ะเนาะหรือว่าก็ใส่กระปุกที่ว่ามันเป็นถุงงามก็มี มีแล้วใส่นมบ่น่ะถ้ากาแฟดำก็ส่วนมากก็น้ำตาลเนาะค่ะถ้าว่าซั่นมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะน้ำตาลลงเยอะๆแล้วก็ใส่กาแฟข้นๆแล้วก็ใส่น้ำแข็งแม่นบ่ ใส่ก้อนน้ำแข็งลงแล้วก็ กินค่ะอันนี้บ้านแต่ว่าที่ว่าเอ้ยมานั่งคิดเอาเอ้ยเอ้ยก็เหลียวเบิ่งขอโทษนะคะเอ้ยเหลียวเบิ่งคนผ่านไปผ่านมา ย่างจักรอบแล้วนะ สงสัยเอาอัน สัตว์เลี้ยงไปอันปล่อยทุกข์ค่ะ อัน มันก็เลยเป็นเอ้ยแฮ่งมาคิดค่ะเอ้ยแฮ่งมาคิดว่าเออถ้าว่าเฮาไปต้มคือพันเนาะค่ะเนาะ ต้มแบบคือหมู่เอ้ยเอ็ดเนี่ยค่ะใส่เครื่องเทศใส่ตะเลอ ปรุงรสได้จักหน่อยแล้วทำมาทำอันกาแฟอันเย็นนี่ก็น่ะแซ่บเด้อค่ะเพราะหอมหอมคือเอ้ยไปกินน่ะพันนั้นเข้าใจถามเอ้ยว่ามีการใส่เครื่องเทศเพิ่นก็เลยเอ้ยก็เลยถามว่าโตใส่เครื่องเทศนี่มันต้องจำเป็นต้องใส่เพิ่นว่าแล้วแต่เหือนคนเพราะว่าลางคนเพิ่นชอบกินตะเลย อันชอบพริกไทยหลายก็ใส่พริกไทยเยอะขึ้น แต่ว่าถ้าบ่ชอบกินพริกไทยใส่นิดนึงหรือบ่ใส่เลยก็ไปใส่เครื่องเทศอย่างอื่นก็ได้เพิ่นว่าแล้วแต่เพิ่นบอกหั่น มันเป็นสมัยอันดึกดำบรรพ์มันทำมานานแล้วเพิ่นว่าหั่น เอ้ยก็เลยไปเบิ่งมานั่งนึกก็เลยโอ้คล้ายๆคนอัน คนต่างชาติเพิ่นมากินอันชาเนาะค่ะเนาะเพิ่นกินชาแล้วเพิ่นต้มชาหรือว่า ชาอันใบสะระแหน่อันแต่ที่เพิ่นเอาลงนะคะสะระแหน่ต้มนี่มันก็ต้มเป็นหม้อเด้อค่ะที่ว่าเอ้ยไปกินนำถ้าว่าเป็นน้ำชาก็ได้ เออก็แปลกดีค่ะก็เป็นการเรียนรู้เนาะค่ะเนาะเรียนเรียนรู้นำหมู่ว่าหั่นน่ะปะ แล้วก็มาเพิ่นว่าหลังหลังจากหั้นแล้วถ้าตัวต้ม อันนั้นแล้วโถยกลงตัวมันเสิร์ฟตัวอยากใส่แต่ก็แล้วแต่เพิ่นบอก ใส่อันน้ำผึ้ง หรือว่าใส่อัน น้ำตาลหรือว่าน้ำตาลเทียมแล้วก็แล้วใส่นมก็ได้เพิ่นว่า เพราะว่าทางอันประเทศเพิ่นน่ะเพิ่นกินอันแบบนี้เพิ่นว่า ใส่หม้อใหญ่ๆเพราะว่ามันเป็นครอบครัวใหญ่เพิ่นบอก เอ้ยก็เลยว่าโอ้ได้เรียนรู้นำค่ะก็เป็นเทคนิคที่ดีแต่ว่าเอ้ยมานั่งคิดว่าถ้าถ้าไปทำขายเนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติไปทำขาย แล้วก็มันก็หอมชื่นใจค่ะ ถ้าว่าคนสั่งว่าเอากาแฟดำเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำเย็นนี่ค่ะ ถ้าเราไปต้มแบบนี้ ทำแบบนี้แล้วไปเทใส่น้ำอัน ใส่น้ำแข็งมันออกหวานๆแล้วมันสิหอมเครื่องเทศ เอ้ยว่ามันสิมีความสุขเด้อค่ะ <laughs> เอ้ยว่ามันสิหอมชื่นใจนำ เอ้ยว่าแฮ่งคิดผู้เดียวค่ะ ก็เลยใส่ให้ฟัง ใส่เธอฟังใส่เธอฟังสำหรับคนค้าคนขายเนาะค่ะ ที่ว่าลางเทื่อก็ใส่รถเข็นลางเทื่อก็แบบเป็นแบบอัน เพิ่นเอิ้นแต่ซั้นเป็นบ้านเรือนน้อยๆเนาะเรือนน้อยที่ว่าตั้งอยู่นำอันหน้าบ้านเนี่ยค่ะ แล้วมันมีการขายกาฟงกาแฟนี่ค่ะ เพราะว่าเอื้อยไปอัน เอื้อยก็ไปอันแถวเตอก็แถวกรุงเทพตั้งหลายปีแล้วค่ะ เอื้อยบ่ได้เข้ากรุงเทพนี่นานแล้ว เยอะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าบินก็ถ้าไปเมือบ้านก็ต่อสายก็จากกรุงเทพไปอัน ไปเมือบ้านเลยเนาะค่ะเนาะบ่ได้เข้าบ่ได้เข้าไปแวะกรุงเทพ เพราะว่าไปแวะดูแล้วมันก็เลยบ่ได้บ่ได้เข้าค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เข้าจากสนามบินอันสุวรรณภูมิก็ต่อสายภายในก็เมือเฮือนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคิดว่าสมัยที่ว่า ตอนนั้นที่เข้าไปเข้ากรุงเทพที่เข้าไปลงแล้วต้องไปพักเนาะคืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลางเทื่อเราอั่น สายการบินในประเทศมันบ่แมตช์กันแม่นบ่คะ เพิ่นออกก่อนหรือว่าเราไปช้ามันบ่ทันก็ต้องได้นอนนำโรงแรมเช่าโรงแรมนอนในกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ ก็ช่วงที่ว่านอนโรงแรมก็ไปย่างเบิ่งอันกับแฟนไปอัน พากันย่างค่ะย่างอัน ย่างย่างเลาะว่างั้นเถาะย่างไปกินข้าวกินหั้นกินนี่เนาะค่ะเนาะ กินข้าวแด่ชมวิวแด่นั่งรถอันตุกๆพาอันอ้อมรอบเมืองเนาะค่ะเนาะสมัยอันเมื่อเท่าใดค่ะ เอื้อยว่ามันน่ะสิบกว่าปีที่แล้วเอื้อยไปกรุงเทพแต่ว่าเอื้อยบ่ได้เข้ากรุงเทพนะคะลงกรุงเทพแต่บ่ได้เข้าอันเข้าในเมืองกรุงเทพนี่ก็สิบกว่าปีที่แล้วเอื้อยว่า มันก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง อันตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะบ้านเราคนค้าคนขายเพิ่นขายของกลางคืน นั่งรถตุกๆก็ พาอัน ซิ่งเนาะค่ะเนาะชมวิวชมไฟสีสดใสว่างั้นเถอะไป เบิ่งคนนั้นย่างแด่ทำงานแด่เนาะค่ะมีสารพัดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ลมเย็นๆเพราะว่าบ้านเรามันร้อนแม่นบ่ ก็ลางเทื่อไปสั่งอัน กาแฟเย็นหรือว่าอันโอเลี้ยงหรือว่าอันตะเลินเนาะค่ะเนาะที่ว่า พอเราไปแบบบ้านๆค่ะเนาะพากันไปย่างกาแฟลางเทื่อก็ไปสั่งกินนำร้านที่เพิ่นขายหรือว่าหน้าหน้าบ้านเพิ่นที่เพิ่นขายซี้นะ กาแฟเย็นนี่ก็เพิ่นก็ ก็คือเอื้อยเว้าก็คือการกาแฟน้ำตาลเนาะค่ะแล้วก็กาแฟเข้มๆก็เทใส่น้ำถุงอัน หรือว่านำอันแก้วอัน แก้วที่เพิ่นใส่มีน้ำแข็งอยู่แล้วสิค่ะ ก็เออก็พอดีเอ่ยมาอันนั่งคิดว่าเออ เพิ่นคือบ่ทำแบบที่เอ่ยอันเอ่ยมาเห็นที่หมู่เอ่ยเพิ่นเอ็ดต้มกาแฟอันต้มกาแฟอันเนี้ยค่ะ กาแฟกาแฟเย็นน่ะค่ะ ใส่เครื่องเทศน่ะหอมเด้อค่ะ ก็เลยมาคิดว่าบ้านเรามันเมืองร้อนนี่มันน่าจะทำได้เอ่ยว่า มันก็สิแซ่บเด้อเพราะว่ามันเวลาเรากินแล้วมันเราเราเวลากินหรือว่าดื่มแล้วมันสิมีกลิ่นเครื่องเทศ ชื่นใจเด้อจ้ะเอ้ยเอ้ยแฮ่งคิดผู้เดียวค่ะ ก็เลยอันคำว่าผู้เหลือฟังคลิปนี้เราก็สนใจก็อันถ้าว่าเป็นอาชีพค้าขายอยากทำก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อไปลองเบิ่งก็ลองเบิ่งก็เนาะค่ะก็น่าเข้าที่อยู่เด้อค่ะเอ้ยว่าหั่นเบิ่งแม่ค่ะเว้าไปเว้ามาเว้าเรื่องการอันกินกาแฟแต่ละอันของของเพื่อนเนาะค่ะของหมู่ของหมู่ที่ไปกินนำพันพอดีพันเชิญไปกินกาแฟก็ก็ได้เรียนรู้ค่ะหลายอย่างก็หลายประเทศเนาะค่ะเนาะหลายเมืองก็แตกต่างกันว่าหั่นดอกปะอะกาแฟเอ้ยก็หมดถ้วยแล้วค่ะโอ้ยจักก็จักฝอยเตอฟังเนาะค่ะมื้อนี้เนาะเมาเรื่องแต่เว้าหลายว่าเว้าหลายเรื่องกินกาแฟเนาะค่ะเนาะกินกาแฟกับหมู่เรื่องไปกินกาแฟแล้วไปอันเบิ่งเพิ่นทำกาแฟค่ะก็เลยใส่ให้ฟังมันก็เป็นความรู้อีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะหลายหลายหลายบ้านหลายเมืองว่าหั่นเนาะปะเอามื้อนี้ก็เอ้ยก็สิบอกว่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่มาเบิ่งเอ้ย Tutaphafan ที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะมาเบิ่งจักวะจักเราเว้าแต่เฮอฟังกะเราเว้าภาษาญ้อเนาะค่ะเนาะแม่บ้านต่างแดนแม่บ้านต่างแดนก็คุยให้ฟังค่ะมันเข้ามานำหัวสมองเฮาช่วงหรือเฮาก็คุยอันคุยณจุดนั้นเนาะค่ะเนาะคุยสดๆว่าหั่นเฮาบ่ได้มีอันเขียนสคงสคริปต์อะไรทั้งสิ้นค่ะคุยม่วนๆเว้าอันภาษาญ้ออันเนื้อกันฟังค่ะถ้าว่าผู้เลอเป็นสาวญ้อมาอยู่ต่างแดนก็ถ้าเปิดมาพ้อเอ่ยก็ถ้าว่าน่ะเบิ่งเอ่ยก็เอ่ยก็ขอบคุณหลายๆค่ะถ้าบ่เบิ่งก็บ่เป็นเตอค่ะก็กดผ่านก็เอ่ยก็บ่ได้เว้าเตอก็นานาจิตตังเนาะค่ะเนาะเอาตามที่ตัวเองชอบว่าหั่นว่าปะแต่ว่าถ้าคนเข้ามาแล้วมาเป็นกำลังใจก็เอ่ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจกันยาวๆนานๆค่ะอยู่กันเฮิงๆเพราะมันเป็นโลกสังคมยุคใหม่เนาะค่ะเนาะสังคมยุคใหม่ไกลตัวห่างไกลแต่ว่าเหมือนใกล้กันแม่นบ่ตัวไกลแต่ว่าเหมือนใกล้กันค่ะเพราะว่า เปิดแป๊บขึ้นเนาะค่ะเนาะเปิดอันเครื่องอันมือถือแป๊บ ทุกอย่างก็โชว์ขึ้นหมดเลยเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ว่าเฮานะหาอันอยากเบิ่งเผอว่าหั่นน่ะไปเฮาอยากเบิ่งคนที่เฮาว่าเคยชินเบิ่งหรือว่าเฮาอยากไปเบิ่งที่ว่าเออไปทักเพื่อนใหม่แด่เนี่ยก็แล้วแต่เฮาค่ะ ถ้าเฮาก็ไปทักเฮาก็เบิ่งกับพันแบบงามๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็ถ้าเข้าไปทักกันแล้วมันก็ต้องได้อยู่กันนานๆแม่นบ่บ่แม่นว่าเข้าไปทักกันพอจี้ๆจ้าๆบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นสังคมสังคมมีเดียค่ะบ่ว่าน่ะไปก็เลยทั่วโลกค่ะถ้าเฮาเข้าไปทักมันก็ต้องหมุนหมุนเวียนมาหากันอยู่คือเก่าเอ้ยว่าหั่นเพราะสังคมมันไวเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ เอ้ยก็ฝอยเต็มที่แล้วเอ้ยก็เฮอ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกบ้านทุกคนค่ะมีแต่ความสุขเนาะจ้ะเนาะคิดดีทำดีทำจิตใจให้สบายจ้าค้าขายก็ขายมาอาขายก็ขายให้หมดไวๆเนาะค่ะเนาะขายดีปานเทน้ำเทท่าแม่นบ่จิตใจก็ผ่องใสแม่นบ่ แล้วก็ดูแลสุขภาพอัน ตัวเองค่ะดูแลคนรอบข้างค่ะก็มีความสุขเนาะจ้ะเนาะแล้วเอยก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีเด้อจ้า